ข้อสุดท้ายนะครับนะก็ปิดด้วยเรื่องตัวแปรสุ่มอีกแล้ว นะตัวแปรสุ่มอย่างที่พี่หนึ่งบอกมันมี2ชนิด คือไม่ต่อเนื่อง กับต่อเนื่อง นามนับได้กับนามนับไม่ได้จำได้ปะที่พี่หนึ่งบอกในข้อก่อนหน้านี้ ปกติมันก็จะมาปีละ2ข้ออย่างเงี้ย ไม่ต่อเนื่องข้อหนึ่ง ต่อเนื่องข้อหนึ่ง งานนี้เป็นต่อเนื่องครับ นะเพราะสิ่งที่เราสนใจคือปริมาณน้ำฝนนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้เราก็จะให้ x แทน ปริมาณน้ำฝน นะบางคนบอกพี่ทำไมมันถึงเป็นน้ำนับไม่ได้ นี่ไงปริมาณน้ำฝนก็สูงกี่มิลลิเมตร2มิลก็นับได้ นับไม่ได้เพราะบางคนอาจจะวัดได้ 1.9 1.99 2.01 2.001 มันไม่เหมือนข้อก่อนหน้านี้ข้อไหนอะไอ้สบู่ไอ้กล่องสบู่ไม่มีสบู่อะ ไปไหนเนี่ย มันไม่มี 2.1 กล่อง 1.9 กล่องไม่มี กล่องมันต้องเป๊ะเป๊ะอย่างนี้เขาเรียกน้ำนับได้ นะถ้าน้ำฝนแบบเนี้ยความสูงน้ำฝนเนี่ยน้ำนับไม่ได้ นะเข้าใจก่อน เอาละ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตโจทย์ให้มาแล้วมิว นะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือซิกมาโจทย์ก็ให้มาแล้ว A เป็นจำนวนจริงที่ทำให้ความน่าจะเป็นที่จะสุ่ม1วันแล้วได้ปริมาณน้ำฝน ดูคำนี้ครับ ปริมาณน้ำฝนอยู่ระหว่าง A มิลลิเมตร และ117มิลลิเมตรเท่ากับ 0.09 เปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ก่อน นะครับ P ความน่าจะเป็นคือ probability ก็คือ P นะ P x อยู่ระหว่าง A กับ 11.77 เท่ากับ 0.09 ให้หาค่า A นี่ครับ พี่หนึ่งเอาสิ่งที่เขาถามเนี่ยจากประโยคภาษามาเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อน คุยกันก่อนนะครับข้อนี้เป็นตัวแปรสุ่มแบบปกตินี่มี keyword เลยเป็นการแจกแจงปกติ x เนี่ย เราเรียกว่าตัวแปรสุ่ม ปกติ ไอตัวนี้เอาไปเปิดตารางไม่ได้ ตารางพวกนี้เป็นตารางของค่า z ครับ z คือ ตัวแปรสุ่ม ปกติ มาตรฐานชื่อโคตรยาวเลย ตัวแปรสุ่มปกติไปเปิดตารางไม่ได้ครับ อยากเปิดตารางต้องเปลี่ยนจาก x เป็น z ก่อน นะต้องใช้สูตรนี้ครับ z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา ไม่งั้นเปิดตารางไม่ได้ งั้นขออนุญาต นะครับ จาก x อยู่ระหว่าง a กับ1 11.77 ขออนุญาตเปลี่ยน x เป็น z นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็น a ลบมิว มิวคือเท่าไหร่ มิวคือ 10.45 ส่วนซิกมาซิกมาคือ 2 น้อยกว่า z น้อยกว่า 11.77 จาก x เปลี่ยนเป็น z ก็ต้องลบมิวส่วนซิกมา เท่ากับ 0.09 นี่ครับ นะอย่างเงี้ยถึงจะเปิดตารางได้ นะฝั่งซ้ายมือก้อนนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับมันติด a เพราะเรากำลังจะหาค่า a แต่ฝั่งขวามือนี้คำนวณได้ ช่วยพี่หนึ่งหน่อย 11.77 ลบ 10.45 เหลือเท่าไหร่ละหาร 2 ด้วย เหลือ 1.34 ใช่ป่ะ 1.332 โทษที 1.32 หาร 2 ก็เหลือ 0.66 ตัวเนี้ย เอามาดู กราฟหรือพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติ z น้อยกว่า 0.66 ตรงนี้ครับ ตรงกลาง z เป็น 0 นะ ด้านขวา z เป็นบวก ถ้า z เท่ากับ 0.66 นี่ครับ พื้นที่ทั้งหมด ที่น้อยกว่า 0.66 จะมีค่า 0.7454 พื้นที่ทั้งหมดนี้ 0.7454 แต่เขาบอกความน่าจะเป็นที่ค่า z จะอยู่ระหว่างสีเขียวกับสีแดง เอ้ยโทษ สีเขียวกับสีเหลืองคือ 0.09 เท่านั้น ตรงนี้ครับ เขาต้องการให้พื้นที่ตรงนี้มีค่าแค่ 0.09 แปลว่าพื้นที่ตรงนี้ ก็ต้องเท่าไหร่ หนูก็ดูสิ เมื่อกี้พื้นที่ จาก z น้อยกว่า 0.66 เนี่ยไล่ไปด้านซ้ายสุดเนี่ย มัน 0.7454 หนูก็ 0.7454 ลบ 0.0954 14 ลบ 9 เหลือ 5 เหลือ 0.6554 ซึ่งพื้นที่ 0.6554 นี่ครับ มันตรงกับค่า z 0.4 แปลว่าตรงนี้ z คือ 0.4 นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าอยากให้ความน่าจะเป็นมีค่าแค่ 0.9 ค่า z ต้องอยู่ระหว่าง 0.4 กับ 0.06 0.66 เนี่ย ตรงนี้อ่ะ พี่หนึ่งเขียนเป็นภาษาไทยให้นะ แปลว่า ถ้าต้องการ พื้นที่ หรือ ความน่าจะเป็น นะเพราะพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติคือค่าของความน่าจะเป็น ถ้าต้องการความน่าจะเป็น 0.09 ค่า z ต้อง อยู่ ระหว่าง 0.4 กับ ใช้คำว่าถึงก็ได้ 0.66 ทันไหมลูก นะไม่ง่ายนะข้อนี้แปลว่าไอ้ค่าเนี่ย ตุ๊ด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 ไอ้ไฮไลท์สีเขียวๆเนี่ย แปลว่าไอ้ a ลบ 10.45 ส่วน 2 เนี่ย ต้องมีค่าเท่ากับ 0.4 จบครับแก้สมการหาค่า a นะเอา 2 คูณไขว้ไปก็เป็น 0.8 a เดียวก็เท่ากับ 10.45 บวก 0.8 ก็เป็น 11.25 ถือว่ารับได้ข้อสอบเติมคำถ้าเป็นทศนิยมเนี่ยมันต้องเป็นทศนิยมที่ลงตัว ไม่ใช่ทศนิยมแบบไม่รู้จบอันนี้ผิดแน่ๆนะโอกาสผิด 99.99% นะถ้าทศนิยมแบบ 0.5 0.25 เนี่ยพอรับได้ นะครับข้อนี้ตอบ 11.25 11.25 ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากเวอร์อะไร นะซ้อมให้ดี บอกแล้วปัญหาโจทย์เรื่องตัวแปรสุ่มที่มีปัญหาคือแบบฝึกหัดมันน้อย มันต้องตั้งแต่ปี 64 ขึ้นมานะถ้า A-Level ไม่พอไปหาข้อสอบสมาคมทำเพิ่มก็จะดีมาก นะครับได้ฝึกหลายๆข้อหน่อยน่าจะโอเค นะครับข้อนี้ถือว่าเลขไม่ลงตัวแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับตอบ 11.25